ต้องทำกิจกรรมด้วยกันอยู่ด้วยกันสามวันสองคืน
สามวันสองคืนด้วยเช้าเย็นกลับก็ได้มั้งวันวันเดียว
ไม่เอาสามวันสองคืนจะไปไหนถ้าเกิดสามวันสองคืนอะ
สามวันสองคืนอยากเข้าป่า
เต้นเหรอ
เข้าป่าแบบไปไปเจอธรรมชาติที่แบบเราอยู่ในเมืองเราเราเราไม่มีทางได้เจออะไรเงี้ย
มันแรดอยู่ตรงนี้มันแรดอยู่ตรงนี้
นี่คือ unseen นี่คือ unseen ใช่ไหมนี่คือ unseen
มีสเปคปะ
ครับแบ๊กบอคุยกับเรารู้เรื่องอะไรเงี้ย
ปกติเราคุยไม่รู้เรื่อง อุ้ยพี่ไม่ใช่สเปคน้องสกายเลยอะ
ทำไมอ่ะ
พี่ก็คุยไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เราคงงงกันอะ
อืมแต่ก็ดูแปลกดีนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
ชอบไปเลย อุ้ยไก่ทอดอุ้ยทำไมมัน เลยเพราะ
เบบี้แวะแวะเลยนะ
ต้องขออนุญาตก่อนอนุญาตไหมคะ
ครับอนุญาตให้ทำอะไรครับ
แทงแทงสนุกเกอร์
อ๋อได้ครับได้ครับ
โอเค let's do it เราไอ้ที่เรากินไปเนี่ยถ้าแต่เราอยากจะ burn ให้หมดเนี่ยแทงอย่างเดียวมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ burn แคลอรี่ขนาดนั้นต้องทำอย่างอื่น
เต้นไปด้วยเต้นก่อนแทง
ใช่ลองทำสิ eight nine ten
เราไปเต้นอย่างเดียวไหมไม่ต้องแทง
ได้อันนี้ได้แล้วล่ะ
นนชมพูอ่ะ
โอ้ย โดนทุกอันเลยที่ไม่ใช่สีแดง
ใช่แล้วถ้าอย่างนี้คือคือฟาวเหรอหรือไง
เล่นไม่เป็นอ่ะสอนหน่อยได้ไหม
อย่างนี้ป่าวะ
ต้องสอนกับไม้เราดิ
มันแล้วแต่คนถนัดป่ะ เฮ้ย ไหนบอกเล่นไม่เป็นอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็จะเล่นไม่เป็นละสีแดง